สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2565 เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กันว่าจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรนะคะ วันนี้มันตรงกับวันโกน แก้วก็เพิ่งดูดวงลูกค้าเสร็จ แล้วก็เพิ่งมันจะมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ไหว้ยายนี่นะคะ ก็กำลังจุดอยู่เลย นี่ แล้วก็ไหว้ยายวันนี้วันโกนก็เลยไหว้เล่ายายหน่อยจะได้เฮงๆจะได้ปังๆเนาะพรุ่งนี้ก็วันพระแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์แก้วแจ้งแก้วบอกบุญก่อนนะคะ วันศุกร์เนี่ยแก้วจะมีงานไหว้ครูจัดที่บ้านอาจารย์เดี่ยว หรืออาจารย์นัท รัตนกุลนะคะ ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ถ้าใครเห็นก็จะรู้ว่าแก้วจะไปงานไหว้ครูที่นี่ทุกปีไปช่วยงานเขานะ แล้วก็ปีนี้แก้วเป็นเจ้าภาพขนมหวานพวกตระกูลทองทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้น ขนมถ้วยฟู หมายถึงความเฟื่องฟูขนมตระกูลทองเพราะว่าจะได้หยิบเงินหยิบอะไรหยิบเป็นทองหมด แล้วแก้วก็เอาปัจจัยที่ทุกคนฝากทำบุญ ที่บางคนระบุว่าแล้วแต่แก้วทำบุญแก้วก็จะนำไปทำบุญในวันศุกร์นี้ แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยแก้วทำพิธีไหว้ครูใช่ปะช่วงเช้า ฉะนั้นพรุ่งนี้อะค่ะ แก้วก็จะไปตลาดไปสั่งขนม เพราะว่าวันพฤหัสแก้วต้องไปถ่ายรายการที่สุพรรณ ก็ฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันพฤหัสวันพุธแก้วก็จัดการไปทำภารกิจในการซื้อขนมหวานนะคะ ก็เลยบอกบุญเอาไว้ก่อน ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญไหว้ครู เป็นเจ้าภาพร่วมขนมกับแก้วก็โอนปัจจัยเข้ามา ได้เลย คนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้ว แก้วไม่ห่วงเพราะทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ทักมาทาง Facebook แล้วเดี๋ยวจะส่งเลขที่บัญชีไปให้นะคะ เราจะได้เฮงๆปังๆรวยกันอีก เพราะวันศุกร์เนี่ยมันเป็นวันหวยลาวด้วยอะนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปจัดการซื้อให้ใครที่แก้วบอกบุญเอาไว้ต่างหากที่ส่วนตัวคุยกัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้วจะไปซื้อขนมให้นะจ๊ะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้ทั้ง7วันจะต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะเฮงจะปังนะคะ วันพุธ กับวันเสาร์ พุธกับเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเลขยานพาหนะนะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงหรือมีนิสัยเป็นผู้หญิงเขาจะให้โชคคุณ วัน โอ้ยเอาใหม่ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่นะคะวันอาทิตย์คุณแม่จะให้โชค ถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วให้ซื้อปีพศที่ท่านเสียชีวิต ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณ วันอังคารกับวันเสาร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ อังคารกับเสาร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง วันพุธให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่นิสัยเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดในขณะนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง 4 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย 2 ตัวท้าย ตัดเล่นเอาช่วงตัวท้ายนะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายอะไรอย่างเงี้ยเล่นเอา หรือถ้าจะเล่นลอยแพก็ 4 ตัว ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดหรือรักที่สุดอย่างแก้วแก้วคงจะซื้อเลขคุณยายพอดีคุณยายเสียไปแล้วแล้ววันนี้ก็คิดถึงแกมากด้วยก็เลยไหว้เล่าแกด้วย ก็จะซื้อเลขคุณยายอ่ะนี่คือแนวทางการเสี่ยงโชคของแก้วแก้วขออวยพรให้พวกคุณเฮงๆปังๆนะคะบ๊ายบายค่ะ